แชร์ประสบการณ์ความคิดความเห็นนะครับ เกี่ยวกับแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองนะครับหัวข้อ topic วันนี้นะครับ มีคนแชร์ความคิดความเห็นมาว่า สงสารคนแก่นะครับ ที่ไม่มีลูกหลานนะ ขอให้เขาโอน เอ่อ ขอให้เขาโอนเข้าบัญชีเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ ก็จะสะดวกรวดเร็วกว่านะครับ อ่า น่าสนใจเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หัวข้อถ้าสงสารคนแก่ที่ไม่มีลูกหลานอยู่นะครับ ก็ขอให้โอนเข้าบัญชีเบี้ยยังชีพให้เลยนะครับ สงสารคนแก่ๆ เพราะว่าปัจจัยหนึ่งของการลงทะเบียนนะครับ ผ่านแอปทางรัฐเนี่ย คือเราต้องมีการโหลดแอปมานะครับ มีการเข้าไปลงทะเบียน และอาจจะต้องมีการยืนยันตัวตนนะนะครับ อย่างเช่นถ่ายหน้านะครับ ถ่ายหน้าของตัวเรา แล้วก็ยืนยันข้อมูลรายละเอียดเอกสารว่าเราคือบุคคลนั้นๆ บางทีอาจถึงขั้นจะต้องนะครับ ยืนยันผ่านแอป อีกแอปหนึ่ง อย่างเช่นแอป ไทยดี อย่างเงี้ย แอปไทยดีนะครับ มีช่วงหนึ่งที่ผมมีการทำคลิปให้สามารถ วิธีการยืนยันผ่านแอปไทยดี แล้วก็ยืนยันผ่าน แอปอื่นๆนะครับ อีกมากมายเพื่อ ยืนยันว่าเราคือเจ้าของสิทธิ์นั้นๆ เพราะนั้นบางคนเนี่ย อย่างเช่นโดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ย ทำแบบนั้นไม่เป็น แล้วก็ไม่มีลูกหลานคอยช่วยลงทะเบียนให้หรือมาดูรายละเอียดให้ มันทำให้การลงทะเบียนเป็นเรื่องที่ยากสำหรับคนอายุเยอะๆนะครับ แล้ว พอ เรื่องที่ยากและเป็นอุปสรรคเนี่ยนะครับ เขาก็จะขาดสิทธิ์ นะขาดสิทธิ์ตัวนี้ไป มันทำให้มันถูกตัดสิทธิ์โดยความไม่รู้ โดยการไม่มีสมาร์ทโฟน โดยอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็เลยพลาดโอกาสในการรับเงินช่วยเหลือในโครงการต่างๆของทางภาครัฐ เนี่ยอีกเป็นสิ่งหนึ่งที่ เราต้องมาคำนึงถึงนะ นะว่าว่าผู้สูงอายุเวลาเราจะ ให้ความช่วยเหลือนะครับ ในโครงการต่างๆ เราก็ต้องมาเล็งเห็นและกลุ่มเป้าหมายที่จะให้ความช่วยเหลือเนี่ยนะครับ เมื่อเราระบุมาแล้วว่ากลุ่มเป้าหมายจะเป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้พิการนะครับ แล้วก็ผู้สูงอายุ เราก็ต้องพึงระลึกว่าเฮ้ยผู้สูงอายุเนี่ย เราพวกนี้เรามีข้อมูลหรือเปล่า อย่างเช่นเฟสหนึ่งของทางรัฐ เอ่อเฟสหนึ่งเนี่ยของ ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ หรือผู้พิการเนี่ยเขาใช้ข้อมูลนะครับจาก ข้อมูลส่วนกลางนี่แหละที่มีข้อมูลเอาไว้อยู่แล้วนะครับ ในการใช้ในการแจกเงินนะครับ ในการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทในโครงการนี้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งแอปทางรัฐใดๆทั้งสิ้น เขาตอนนั้นอ่ะไม่ได้ตัด ตัดไปเลยนะ แอปทางรัฐไม่จำเป็น คุณสมบัติไม่ต้องเช็คนะครับ รับไปเลยนะ ใครมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็รับไปเลย หนึ่งหมื่น ใครมี ตัว เป็นบัตรผู้พิการก็รับไปเลย หนึ่งหมื่น ในขณะที่พอ มาถึงเฟสสอง ซึ่งเป็นเฟส ใช้คำว่าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผู้สูงอายุเลยนะนะครับ เฟสนี้ ดันมาโฟกัสในเรื่องของ ต้องลงทะเบียนแอปทางรัฐ คือโฟกัสในเรื่องคุณสมบัติอื่นเนี่ยไม่ว่าเงินฝากหรืออะไรอันนั้นอ่ะมันทำได้อยู่แล้วล่ะ เพราะว่ามันมีมัน มันก็มีผู้สูงอายุที่ เขามีเงินอยู่แล้ว เขาไม่จำเป็นต้องการเงินก้อนนี้ ไม่จำเป็นต้องการการสนับสนุนของภาคภาครัฐนะครับ แต่แน่นอนในอีกมุมนึงบางคน ก็เป็นผู้สูงอายุที่ เขาไม่ได้อยู่ใน กลุ่มผู้มีรายได้เยอะนะครับ เขาเป็นอยู่ในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยนะครับ นะแต่ไม่ได้สิทธิ์ หรือไม่ได้สิทธิ์ของสวัสดิการแห่งรัฐไม่ได้สิทธิ์อะไรต่างๆนะครับ และลืมลงทะเบียนด้วยมันทำให้เขาพลาดสิทธิ์รับความช่วยเหลือจากภาครัฐนะครับไปนะรับความช่วยเหลือในโครงการนี้ไปนะครับ ก็ทำให้รู้สึกเสียสิทธิ์นะหลายคนก็คอมเมนต์มานะครับว่าเขาเสียสิทธิ์อย่างงู้นอย่างนี้ ซึ่งเป็นการแชร์ความคิดความเห็นในมุมมองต่างๆนะครับ ใน ทางที่สุภาพนะทุกท่านก็แชร์กันเข้ามาได้นะครับเนี่ยแหละผมมองมองเห็นว่าเฮ้ย ในเมื่อผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ ใช้เงื่อนไข นะครับ ที่แตกต่างไปนะครับแล้วก็ใช้ข้อมูลจากตัวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนมาแสดงว่าถ้าเราจะแจก ผู้สูงอายุจริงๆเราสามารถจะใช้ตัวข้อมูลจาก เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้นี่ นะครับเพราะถ้าใช้ตัวนั้นก็จบเลยแล้วก็เอาคุณสมบัติมาคุม ผู้สูงอายุคนไหนมีเงินฝากเกินกว่า ห้าแสน นะครับก็ไม่ให้ตัดสิทธิ์ผู้สูงอายุคนไหนยังมีรายได้เกิน นะครับ เจ็ดหมื่น กว่าบาทก็ไม่ให้ตัดสิทธิ์อะไรแบบเนี้ยนะครับก็เอาคุณสมบัติมามาครอบ เพื่อตัดคนที่ เป็นกลุ่มที่คิดว่าร่ำรวยหรือมีเงินอยู่แล้วมีรายได้อยู่แล้วนะครับตัดทิ้งไปอันนั้นมันก็จะสะดวกรวดเร็วแล้วก็ง่ายดายนะครับ อ่ะนะครับคนนี้บอกผูกพร้อมเพย์แล้วแต่ไม่ได้ลงทะเบียนโอนเข้าบัญชีผู้สูงอายุเลยจ้านะครับ คนนี้ให้ความคิดเห็นมาว่าเฟสสองควรให้ทุกคนไม่ต้องลงทะเบียนก็ได้ข้อมูลอยู่แล้ว คนนี้บอกว่ารัฐบาลทำไมให้คนสูงอายุต้องยุ่งยากนะครับถ้ายังเอา มติเดิมนะผมอีกคนหนึ่งต้องอดได้เงินหมื่นเพราะไม่มีลูกมีหลานลงให้อ่าเห็นไหมบางคน เขา ลงไม่ได้จริงๆฝากด้วยนะคะสื่อถึงรัฐบาลให้หน่อยนะป้าก็จบแค่ป สี่ ทำอะไรไม่เป็นนะครับป้าก็ยังไม่ได้ ชอบทำเรื่องง่ายๆให้เป็นเรื่องยากจะแจกให้ผู้สูงอายุก็แจกไปเลยนะครับคำว่าผู้สูงอายุคือคนแก่ทั้งนั้นแหละค่ะ คนนี้บอกว่าถูกต้อง อย่างก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับยายก็ไม่ได้เหมือนกันนะยายไม่เก่งโทรศัพท์เลยนะครับลงไม่สำเร็จ ถูกตัดสิทธิ์คุณยายเลยสงสารนะครับแก อยากทิ้งยาย ย้ายไว้ข้าง อยากอย่าทิ้ง ไว้ข้างหลังนะครับยายก็เป็นคนไทยเหมือนกันอายุเจ็ดสิบกว่า คนนี้บอกว่าควรให้ทุกคนทุกกลุ่มให้ทั่วถึงเพราะเป็นประชาชนคนไทยเหมือนกันควรให้เขานะครับบัญชีคนแก่เลย เห็นด้วยค่ะเฟสสองยังไม่ได้รับ ไม่หมดนะครับยังรับไม่หมดนะครับทบทวนใหม่อายุแปดสิบแล้วยังไม่ได้รับเลย นะครับก็เห็นไหมหลายคนก็ให้ความคิดความเห็นมานะครับไม่ได้รับไม่ได้รับนะครับก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในเฟสต่อๆไปนะครับอาจจะมีการพิจารณานะครับหรือยังไงนะครับหรือเงื่อนไขของการ ในรอบกลุ่มไม่ผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับอาจจะเปิดโอกาสให้ กลุ่ม ผู้สูงอายุที่ตกหล่นนะครับได้ สมัครนะครับหรือได้ลงทะเบียน นะครับจะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทกันทั่วหน้านะครับ ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับอสังหาในหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ